สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนเชื่อเรื่องพญานาคนะคะ คงหนีไม่พ้นวัดป่าคำชะโนดจังหวัดอุดรธานี แต่ตอนนี้ค่ะมีอีกหนึ่งสถานที่ที่ถูกเรียกว่าเป็นคำชะโนด2อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนั่นก็คือวัดป่าคลอง 11 จังหวัดปทุมธานี ที่นี่มีความคล้ายคลึงกับวัดป่าคำชะโนดอย่างไร จนเกิดเป็นความศรัทธาให้ผู้คนเดินทางมาสักการะ ซึ่งหนึ่งในผู้ศรัทธาที่ได้พบกับเรื่องราวบางอย่าง จนทำให้ตัวเองต้องมาเกี่ยวข้องเรื่องพญานาคนั่นก็คือ อาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา เรื่องราวที่มาความเชื่อความศรัทธาครั้งนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
วัดป่าคำชะโนดตั้งอยู่บนเกาะลอยน้ำในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี เชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของพญานาค และเป็นทางเชื่อมต่อเมืองมนุษย์กับเมืองพญานาค ถูกปกครองรักษาโดยพญานาคราชปู่ศรีสุทโธและย่าศรีปทุมมา จนกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกพูดถึงมาอย่างยาวนาน
รอยต่อนะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นรอยต่อระหว่างโลกมนุษย์เรา กับเมืองพญานาค
และอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความคล้ายคลึงกันกับวัดป่าคำชะโนดนั่นก็คือ วัดป่าคลอง 11 ตั้งอยู่ที่ตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ซึ่งถูกขนานนามว่าคำชะโนด2
ทำไมต้องเรียกคำชะโนด2อันนี้เป็นเรื่องของชาวโซเชียลนะครับเข้ามาเที่ยววัดป่าคลอง11เพราะวัดป่าคลอง11เราเนี่ยจะปิดตัว คือเราจะไม่ได้ไปลงสื่อลงอะไรเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสายหลวงปู่มั่น แต่นี่พอดีมีน้องๆเนี่ยมาจากกรุงเทพเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มาถ่ายรูปตอนนั้นกำลังฝนตั้งเขาพอดี มันเลยได้ภาพ location ที่มันมองดูแล้วมันขึงมันขลังมันศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยก็เอาไปลงเฟซเอาไปลงโซเชียล ก็เลยมีการกระจายกันออกไปก็เลยกลายเป็นที่ตื่นเมื่อ5 ปีแล้วตื่นกันมากครับใครๆก็มาวัดป่าคลอง11เขาก็เลยไปตั้งฉายากันเองว่าคำชะโนด2
นอกจากนี้โบสถ์ไม้ตะเคียนทองกลางสระน้ำที่ล้อมรอบด้วยปูนปั้นพญานาคสร้างขึ้นเพื่อให้ดูแลปกปักรักษาพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่ภายในโบสถ์ ก็ถูกเชื่อมโยงว่าคล้ายเกาะลอยน้ำเหมือนที่วัดป่าคำชะโนด รวมถึงทางเดินเข้าโบสถ์ก็ถูกแบ่งเขตเป็นเมืองมนุษย์และเขตเมืองพญานาคที่เหมือนกันอีกด้วย เมื่อความเชื่อเรื่องนี้ถูกรับรู้ต่อๆกันไป หลายคนที่ศรัทธาต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพร แต่น้อยคนนักที่จะรู้ถึงที่มา กว่าจะเป็นวัดป่าคลอง 11 หรือวัดป่าคำชะโนด 2ที่ล่ำลือกันในปัจจุบัน
เดิมคุณพ่อเป็นคนจีนคุณแม่เป็นคนจีนจะไหว้เทพพวกเทพจีนอะไรพวกนี้ครับแต่พอท่านได้เรียนพุทธศาสนาได้รับคำสอนจากหลวงปู่ชัยท่านก็ชอบในการปฏิบัติธรรม ก็มาคิดว่าถ้ามันมีที่ที่ปฏิบัติธรรมได้โดยที่แบบไม่ต้องเดินทางไกล ไปอย่างเงี้ยฮะก็คิดว่าเรามีที่อยู่แปลงเนี้ยอยากจะทำเป็นวัดเพื่อให้ประชาชนได้มาปฏิบัติธรรมด้วยได้บุญด้วย แต่ว่าคุณพ่อมาเสียตอนปี36ซึ่งการสร้างวัดเนี่ยครับเป็นดำริสุดท้ายของคุณพ่อก่อนจะเสีย พอปี39เราก็เลยได้ผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการสร้างวัดมาหลายที่ชื่ออาจารย์ชัยก็ท่านก็ได้มาเป็นผู้ที่รับ ในเรื่องของจะมาเป็นผู้ประสานงานที่จะสร้างวัดขึ้นมาก็เลยได้เป็นที่มาของวัดป่าคลอง11เรื่องของ พญานาคเนี่ยครับเป็นเรื่องของเหมือนกับความบังเอิญนะครับผมก็ จะเรียกว่ายังไงดีเป็นเรื่องของธรรมะจัดสรรหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบันดาลอยากให้เป็นนะครับเพราะว่าตอนที่สร้างวัดไปแล้วเนี่ยช่วงปี39จนถึงปี49ที่เราจะพยายาม เรียกว่าดำเนินการดีกว่าดำเนินการยกเป็นธรณีสงฆ์เพื่อให้ถูกต้องตามกฎเนี่ยครับ เราก็ติดขัดหลายเรื่องเนาะแล้วท่านอาจารย์ชัยเนี่ยครับท่านเองก็เดินทางไปหลายที่เพื่อไปดูให้มันดูเป็นสมกับเป็นวัดป่าแต่ระหว่างทางเนี่ยท่านก็เจองูใหญ่ แล้วท่านก็เหมือนนิมิตในเรื่องของพญานาค พอก่อนที่จะได้ยกเป็นธรณีสงฆ์เนี่ยครับก็มีอาจารย์ที่เป็นช่างปั้นเนี่ยชื่อชัยเหมือนกันเนี่ยครับท่านก็มาช่วยอาสาในเรื่องของการปั้นพญานาค ทั้ง10ตนที่อยู่ในวัด
องค์พญานาคทั้ง10ประกอบไปด้วย ด้านหน้าและด้านหลังของโบสถ์อย่างละ2องค์ ส่วนอีก4องค์อยู่ที่มุมทั้ง4ด้านของสระน้ำ และอีก2องค์อยู่ที่ซุ้มประตูทางเข้าของวัด โดยพญานาคแต่ละองค์จะมีชื่อเรียกเฉพาะแตกต่างกันไป นอกจากนี้ยังมีองค์นาคมานพนาคราชที่เชื่อว่าเป็นองค์ปู่ศรีสุโธและองค์พระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนกราบไหว้ขอพร
เพื่อนเขามาก่อนตั้งแต่ยังไม่วัดไม่ดังว่าเขาเคยมาขอโชคขอลาภที่นี่แล้วเขาได้เราก็เลยอยากมาบ้าง
ค่ะสวยไหมคะที่นี่
สวยค่ะสงบดีด้วยนะ
มาบ่อยไหมคะที่วัดนี้
ออกมาครั้งแรกค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกศรัทธาค่ะ
ตำนานความเชื่อขององค์พญานาค เกิดในหลายๆพื้นที่และกับหลายๆคน จนเกิดเป็นความศรัทธานับถือและกราบไหว้บูชา หนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์ไพโรจน์ ลื่นวิชา ผู้ที่ได้พบเรื่องราวบางอย่างจนทำให้ตัวเองมีความเชื่อเรื่ององค์พญานาคมากขึ้นกว่าเดิม
เริ่มต้นเนี่ยอาจารย์เนี่ยเขียนยันมหายันรวยมา4 ปีแล้ว ตอนเขียนมหายันรวยเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเข้ามาให้อาจารย์เขียนตรงกลาง หัวใจยันเนี่ยให้เป็นรูปองค์พญานาคเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพื่อเอาไปกราบไหว้บูชาไปขอพรไปอธิษฐานจิตกันเราก็รู้สึกว่าองค์พญานาคเนี่ย เป็นที่พึ่งทางใจของคนจำนวนมากเป็นแค่เห็นว่าเขาเชื่อกัน แค่เขาเชื่อกันในขณะที่อาจารย์เขียนยันมา4 ปีกว่าเนี่ย มีคนเนี่ยได้เชิญอาจารย์ไปเป็น ประธานในพิธีปีนั้นคือปีพ.ศ. 2562เขาเรียกว่างานบุญบั้งไฟพญานาค อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคาย อาจารย์ก็ยังไม่เคยไปงานแบบนี้นะนี่เขาเชิญไปเป็นประธานพอเราไปในงานก็จะให้อาจารย์เนี่ยถือพระขันแล้วก็แห่ ขบวนใหญ่มากนะคนเป็นพันๆคนในพิธีก็จะมีเอาปลายดาบเนี่ยแตะผู้ร่างทรงต่างๆในขณะที่ทำพิธีเนี่ย มีคนฮือฮาเพราะคนมันเยอะนะคนเป็นหลายๆพันคน ว่ามาแล้ว เขาก็ถ่ายภาพกัน อาจารย์เนี่ย ทำพิธีเสร็จก็เงยหน้าขึ้นไปมองโอ้โหเป็นรูปองค์พญานาค เคลื่อนตัวแบบ เมฆเขาจะไม่อยู่กับที่เขาจะเคลื่อนตัวเป็นรูปองค์พญานาคเลยฮะ คนลุกฮะคนลุกเลยว่าเฮ้ยจริงไหม เป็นองค์พญานาคจริง
และทั้งสองภาพนี้คือ ภาพที่ถ่ายได้ในเวลาและบริเวณใกล้เคียงกัน ระหว่างการประกอบพิธี
เราจะเห็นเลยว่าเป็นเศียร ขึ้นตัวองค์เป็น เกี้ยวขึ้นมา นี่คือเศียร นี่คือขด แล้วมีเหมือนมังกรซ่อนอยู่ด้วยนะ
ความเชื่อเรื่องก้อนเมฆปรากฏเป็นรูปองค์พญานาคเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ระหว่างที่อาจารย์ไพโรจน์ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์หรือพิธีบวงสรวงตามวัดต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือ วัดป่าคำชะโนดจังหวัดอุดรธานี และล่าสุดที่วัดป่าคลอง 11 จังหวัดปทุมธานี
อันนี้ขึ้นจาก กลางเกาะคำชะโนดเลยนะ แล้วหลายภาพที่คำชะโนดนี่ก็อีกภาพ ในวัดป่าของสิบเอ็ดจะเป็นรูปเหมือนกัน วันนั้นอ่ะอากาศหนาวกรุงเทพเนี่ยหนาวอยู่ประมาณ 7-8 วันช่วงนั้นอาจารย์ไปทำช่วงนั้นพอดีอากาศหนาว ลมจะแรง เมฆไม่มี บนท้องฟ้าจะไม่มีเมฆ เมฆจะแบบเป็นน้อยมากอ่ะเป็น คือแทบไม่มีอ่ะ แต่ก็ยังเกิดปรากฏการณ์ตรงบายสีของอาจารย์เนี่ยจะเป็นทำเป็นองค์พญานาค7 เสียน มีเหมือนกลุ่มควันที่ขึ้นมาเป็นรูปองค์พญานาคเหมือนกับเหรียญที่อาจารย์ทำรู้สึกว่า ทุกครั้งที่เราทำเนี่ยท่านมาร่วมด้วย เหมือนกับท่านมาประทานพรให้เราเหมือนกับท่านมาร่วมบุญกับเราทุกครั้งที่เราทำ พิธีเนี่ย
เรื่องราวที่เกิดขึ้นยิ่งตอกย้ำให้อาจารย์ไพโรจน์เกิดความเชื่อและความศรัทธาต่อองค์พญานาค จนนำไปสู่การสร้างพระพุทธรูปให้กับวัดป่าคลอง 11 หรือวัดป่าคำชะโนด 2 เพื่อถวายเป็นบุญกุศลในการสืบทอดเรื่องราวของพระพุทธศาสนา เหมือนเช่นเดียวกับผู้บริจาคที่ดินที่อยากจะให้วัดแห่งนี้เป็นสถานที่ในการปฏิบัติธรรม
ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะที่เรื่องราวความเชื่อความศรัทธาต่อพญานาคจะถูกสืบทอดและพูดถึงต่อๆกันมา ผ่านสถานที่และตัวบุคคลที่ได้สัมผัสความเชื่อนี้ด้วยตัวเอง ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล และก็เป็นอีกหนึ่งที่พึ่งทางใจให้กับผู้ศรัทธาได้ประพฤติปฏิบัติในทางที่ดี และร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันต่อๆไปค่ะ
ซอส3เล็ก5น้ำ4แห้ง1ปลาซุป2ที่ครับซอสด้านในฮะ
เรื่องจริงไม่น่าจริง
เล็ก4ปลา2รวม2ไก่3น้ำปลา2แห้งรวม1เหลือง2ซอส3ในครับ3เล็ก
ตีน้อยอัจฉริยะ
ถูกครับผมเป็นคนรับทั้งหมดครับ
เรื่องจริงผ่านจอ